ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับกลับมากับหมอมาพารวยอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยหมอเอกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีนะครับ และจุดดึงดูดของการเป็นข้าราชการนะครับว่าการที่คุณจะมาเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องของเงินเดือนและความมั่นคงทางการงานแล้วนะครับ ทุกคนคิดว่ามันมีข้อดีอื่นๆอีกไหมนะครับติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อกนะครับ ถ้าใครคิดว่าข้าราชการเนี่ยนอกจากเรื่องของความมั่นคงนะครับ และสิทธิสวัสดิการของเรื่องของการรักษาพยาบาลมันดีแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่ามีอื่นๆอีกไหมนะครับ ที่คุณคิดว่าเป็นข้าราชการแล้วมันดีนะครับ วันนี้เนี่ยสองสิ่งนี้นะครับ ต้องบอกว่าเน้นว่าสองสิ่งนี้ที่หมอเอกจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเปลี่ยนความคิดไปเลยว่า การที่เป็นข้าราชการเนี่ยนอกจากเรื่องของเงินเดือนที่มั่นคงแล้ว และเรื่องของสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลที่มันดีแล้วเนี่ยมันมีเรื่องนี้ที่หลายๆ คนอาจจะมองข้าม เพราะว่ามันเป็นเรื่องในระยะยาว หรือว่าในภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็นเรื่องใน long term นั่นเองนะครับนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กด subscribe ด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เลื่อนผ่านมาดูนะครับ โดยไม่รู้ตัวว่าเอ้ยบางทีเราก็ลืมกดผ่าน หรือว่าลืมกดติดตามนะครับ ให้หมอเอกนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้หมอหมาพารวย เป็นกำลังใจให้หมอเอกเนี่ยนะครับ ผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกคนฟัง ให้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะครับอ่ะมาเรื่องนี้กันเลยครับว่าเรานะครับจะพูดถึงข้อดีสองข้อหลักๆนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของเงินเดือนที่มั่นคงและสวัสดิการการรักษาพยาบาลนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องแรกเนี่ยหมอเอกเชื่อว่าหลายๆคนนะก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าข้อดีของการเป็นข้าราชการมันมีข้อดีข้อนี้อยู่นะครับ เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของเงินบำนาญหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pension ครับ เงินบำนาญนะครับในในระบบข้าราชการไทยเนี่ยนะครับดีมากๆ และมีพรบหรือมีกฎหมายรองรับในส่วนของเงินบำนาญของข้าราชการด้วยนะครับ และมันมั่นคงมากๆนะครับ และมันเป็นสิ่งหนึ่งที่หมอเอกนะครับ ดึงดูดหมอเอกนะครับ ให้เข้ามาในระบบในระบบข้าราชการนะครับเลยนะครับ เพราะว่าเงินบำนาญเนี่ยนะครับหมอเอกต้องบอกก่อนว่าถ้าประเทศเราเนี่ยประเทศเรานะครับ โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของระบบบำนาญที่เป็นเงินบำนาญที่มันสามารถที่จะใช้เงินนั้นใช้จ่ายได้จริงต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่านอกจากระบบบำเหน็จบำนาญของข้าราชการไทยแล้วเนี่ยโอเคมันอาจจะมีประกันสังคมที่เป็นของรัฐนะครับ แต่ประกันสังคมของรัฐเนี่ยเท่าที่หมอเอกศึกษามาน่าจะได้เงินเดือนประมาณ สามพัน บาท หรือ สามพันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับต่อเดือน ซึ่งหมอเอกมองว่ามันไม่พอสำหรับในอนาคตไกลๆในอนาคตข้างหน้า คุณคิดว่าเงินแค่ สามพัน บาทมันพอใช้ไหมครับ อ่ะทีนี้กลับมาที่ระบบของข้าราชการครับระบบของข้าราชการเงินบำนาญนั้นอาจจะไม่ได้เยอะแต่มันเพียงพอต่อการใช้ชีวิตจริงๆในประเทศไทย นะครับเน้นย้ำว่าในประเทศไทยนะ ระบบข้าราชการนั้นนะครับจะจ่ายเงินเดือนนะครับหรือเงินบำนาญรายเดือนให้กับข้าราชการเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สามหมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนซึ่งนะครับจ่ายจริงนะครับเพราะว่า ในครอบครัวหมอเอกนะครับก็เป็นข้าราชการกันหมดเนาะทุกคนก็ได้เงินบำนาญกัน และจ่ายจริงนะครับและทุกคนลองคิดดูนะครับว่ามันดึงดูดแค่ไหนเพราะว่าถ้าคุณอายุมากขึ้นคุณลองจินตนาการว่าคุณอายุหกสิบปีและถ้าคุณไม่มีเงินบำนาญหรือไม่มีเงินใช้รายเดือนหลังอายุหกสิบปีชีวิตคุณจะเป็นยังไงถูกต้องไหมครับลองจินตนาการไปตอนนี้คุณอายุแค่ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าสี่สิบกว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นภาพแต่คุณลองมองดูคนใกล้ตัวคุณคุณพ่อคุณแม่คุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของคุณว่าถ้าเขาอายุเท่านั้นแล้วอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วแก่แล้วพูดเป็นภาษาง่ายๆนะครับแก่แล้วแล้วถ้าไม่มีเงินใช้ ชีวิตของคุณมันจะเป็นยังไงอ่ะให้จินตนาการไปข้างหน้ายี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีเลยนะครับใครจะว่าเราบ้าใครจะว่า เราเนี่ยคิดไกลเกินไปไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าเวลาเรารอดเรารอดคนเดียวเวลาเราไม่รอดเราก็ไม่รอดคนเดียวนะครับคือไม่มีใครมาช่วยเราได้ในเรื่องนี้นะครับก็เลยอยากจะบอกทุกคนประมาณนี้เนาะ อ่ะเรื่องที่สองนะครับสิ่งที่ดึงดูดให้หมอเอกเข้ามาในระบบราชการและหมอเอกมองว่ามันน่าดึงดูดสำหรับคนที่อยากเป็นข้าราชการเลยนั่นคือเรื่องของกบข นะครับ หรือย่อมาจากกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการครับเงินกบขนะครับมันคือเงินอะไรมันคือการที่ข้าราชการไทยนะครับที่รับราชการนะครับหลังปีน่าจะเป็นหลังปีพศสองห้าสี่ศูนย์หรือสองห้าสี่หนึ่งสี่สี่ประมาณนี้นะครับก็จะโดนบังคับนะครับให้มีการนะครับหักเงินนะครับของรายเดือนของข้าราชการทุกคนเนี่ยอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเงินเดือนนะครับเพื่อที่จะเอาเงินตัวนั้นนะครับไปลงทุนต่อในรูปแบบของหุ้นกองทุนรวมนะครับพูดพูดง่ายๆว่าเงินกบขเนี่ยนะครับเขาจะเอาไปลงทุน นะครับลงทุนต่อให้ได้ผลตอบแทนออกมานะครับนี่คือข้อดีนะครับและกบขนั้นนะครับเป็นนะครับองค์กรหรือหน่วยงานนะครับที่ถูกควบคุมโดยกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นนะครับความน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะมีสูงกว่าเอกชนแน่นอนเพราะเป็นส่วนของรัฐบาลโอเคไม่มีใครการันตีได้นะครับว่าผลตอบแทนของการลงทุนในกบขนั้นนะครับมันจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมันจะไม่ติดลบเลยมันจะเป็นผลบวกตลอดโอเคไม่มีใครที่จะการันตีได้ใช่ไหมครับแต่นะครับอย่างน้อยเนี่ยการที่คุณลงทุนนะครับกับหน่วยงานที่ถูกควบคุมหรือดูแล ภายใต้นะครับรัฐบาลหน่วยงานที่ที่ดูแลโดยรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังเนี่ยคุณก็อุ่นใจไปได้ระดับหนึ่งโอเคพูดต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกบขมันดียังไงกบขนั้นนะครับเขาบังคับนะครับ ให้คุณลงทุนขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลนะครับจะทบให้คุณอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะหลายคนเข้าใจผิดว่ารัฐบาลทบให้แค่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับรัฐบาลทบให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็นสองก้อนครับ สามเปอร์เซ็นต์ แรกนั้นนะครับคือเงินสมทบ นะครับเงินสมทบของรัฐบาลและอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเงินชดเชยเขาใช้คำว่าเป็นเงินชดเชยรวมกันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเราซึ่งเยอะนะครับถือว่าเยอะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยได้ห้าบาท หนึ่งพัน ได้ห้าสิบ หนึ่งหมื่น ได้ห้าร้อย สองหมื่น ได้ หนึ่งพัน อ่าคุณลองดูสินะครับคุณเงินเดือน สองหมื่น รัฐให้คุณตั้ง หนึ่งพัน บาทคุณว่ามันดีไหมล่ะนะครับลองจินตนาการตามนะครับอีกอย่างหนึ่งในส่วนของการที่เราสามารถที่จะหักเงินเพื่อออมเพิ่มรายเดือนนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดี นะครับเพราะว่านะครับคุณสามารถที่จะหักให้เขาหักเนี่ยนะครับเป็นรายเดือนได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในแอปพลิเคชันของ จี พี เอฟ หรือย่อมาจาก Government Pension Fund หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญหรือเรียกกันที่หรือเรียกกันว่ากบขนั้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นะครับดีมากเพราะว่าเขาสามารถที่จะลงทุนได้เพิ่มถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และนะครับเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณลงทุนเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เท่านี้คุณต้องหักเงินนำส่งต่อเดือนกี่บาทและพอตีออกมาแล้วพอตอนคุณเกษียณเนี่ยคุณจะได้เงินเท่าไหร่ซึ่งปกติแล้วนะครับข้าราชการไทยเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มีการออมเพิ่มในกบขหรือว่า จี พี เอฟ เลยนะครับคุณออมแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดอายุราชการคุณเลยคุณจะได้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านถึงสามล้านบาทอันนี้ขึ้นอยู่กับอายุราชการด้วยนะครับและขึ้นอยู่กับเงินเดือนของคุณด้วยอ่ะคุณเห็นไหมครับว่าเงินเพิ่มมาอีกตั้งหนึ่งล้านถึงสามล้านบาทบวกกับเงินบำนาญนะครับที่ข้าราชการจะได้เนี่ยนะครับรวมๆขั้นต่ำนะครับถ้าตีว่าคุณอายุหกสิบแล้วคุณเสียชีวิตตอนแปดสิบเนี่ยคุณจะได้เงินบำนาญมาอยู่ที่ประมาณห้าล้านถึงสิบล้านบวกกับเงินกบขอีกนะครับประมาณหนึ่งล้านถึงสามล้านคุณคิดว่ามันเยอะไหมครับคุณคิดว่าถ้าคนทั่วไปเนี่ย คุณนะครับในฐานะของคนทั่วไปเราไม่เอาพูดถึงคนที่รวยหรือว่ามีฐานะที่ดีมากๆนะครับแล้วพูดถึงคนทั่วไปการที่คุณจะเจ็บจะเก็บเงินให้ได้ประมาณสักสิบล้านตอนที่คุณอายุหกสิบอ่ะคุณว่ามันยากป่ะ คุณว่ามันยากไหมเมย์มองว่าถ้าพูดถึงคนทั่วไปยากมากนะครับเพราะว่านะครับแค่เงินเก็บที่เป็นหลักพันหลักหมื่นเนี่ยยังไม่มีเก็บกันเลย นะครับอันนี้คือคนส่วนใหญ่นะไม่ต้องไปพูดถึงเงินหลักล้านหลักสิบล้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อที่ดึงดูดคุณนะครับให้คุณเนี่ยมาลงทุนนะครับมารับราชการและมาลงทุนในกบข ด้วย นะครับยังไงวันนี้หมอเอกกลับไปลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย